สวัสดีค่ะเพื่อนๆธาตุดินลัคนาธาตุดินมังกรพฤษภกันย์ยินดีต้อนรับเข้าสู่การพยากรณ์ดวงความรักความสัมพันธ์นะคะวันนี้เดี๋ยวเรามาพยากรณ์เกี่ยวกับเนื้อคู่กันหัวข้อ Random ในวันนี้ขอเสนอเนื้อคู่ที่รอคอยเขาอยู่ใกล้คุณแค่ไหนแล้วก่อนอื่นนะคะกวางต้องขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกๆคนมากเลยนะคะที่ติดตามกันมาตลอดทั้งผู้ติดตามเก่าและก็ผู้ติดตามใหม่นะคะและที่ขาดไม่ได้เลยผู้ให้การสนับสนุนช่องของเรานะคะนั่นได้แก่ขนมยูโรคัสตาร์ดเค้กนะคะอิ่มได้ทุกที่ทุกเวลา อิ่มสบายท้องหาซื้อได้ง่ายที่ 7-Eleven ทุกสาขาห้างสรรพสินค้าทั่วประเทศร้านสะดวกซื้อทั่วๆไปนะคะและนี่ก็เป็นรสชาติตัวอย่างนะคะที่กวางนำมาตั้งไว้ตรงนี้นะคะยังไงกวางก็ขอฝากขนมยูโรคัสตาร์ดเค้กนะคะให้เพื่อนๆนะคะช่วยกันสนับสนุนนะคะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะคะที่คอย support ช่องของเรามาโดยตลอดขอบพระคุณมากเลยค่ะสำหรับเพื่อนๆคนใดสนใจอยากเช็คดวงส่วนตัวนะคะสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดการจองคิวดูดวงส่วนตัวกับกวางได้ผ่านช่องทาง LINE ID นะคะและขอฝากโปรแกรมดูดวงผ่าน LINE ด้วยนะคะชื่อโปรแกรมสินแสบาร์โค้ดชีวิตนะคะเป็นศาสตร์ดวงดาวนะคะเพื่อนๆสามารถใช้งานได้ฟรี30วันซึ่งกวางจะมีรหัสโค้ดให้เพื่อนๆได้ทดลองใช้งานนะคะหลังจาก30วันแล้วถ้าเพื่อนๆรู้สึกชอบประทับใจนะคะเพื่อนๆสามารถที่จะเติมวันใช้งานเพื่อเป็นการสนับสนุนโปรแกรมดูดวงดีๆแบบนี้ได้ค่ะเอาละค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราเข้าสู่การพยากรณ์กันเลยนะคะสำหรับธาตุดินมังกรพฤษภกันไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ Random เกี่ยวกับเนื้อคู่ที่รอคอยเขาอยู่ใกล้คุณแค่ไหนแล้วนะคะสำหรับคนธาตุดินมังกรพฤษภกันเดี๋ยวเรามาให้ไพ่ recheck กันนะคะว่าพลังงานของคุณนั้นเป็นยังไงในช่วงนี้แล้วก็พูดถึงเรื่องเนื้อคู่ของคุณด้วยนะคะธาตุดินนะธาตุดินชาวมังกรนะคะคือผู้ที่เกิด15มกราคมถึง14กุมภาพันธ์พฤษภคือผู้ที่เกิด15พฤษภาถึง14มิถุนากันคือผู้ที่เกิด17กันยาถึง16ตุลาคมนะคะเปิดเป็นเรื่องราวความรักของคุณนะปัจจุบันนี้ก่อนนะธาตุดินนะ พลังงานเก่าๆยังไม่จบอีกหรอธาตุดินฮะทำไมยังเป็นความสัมพันธ์แบบวนเวียนนะคุณรู้สึกว่ามันจบแล้วนะคะทุกอย่างมันไม่สามารถกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้อีกต่อไปแล้วสิ่งที่มันทิ้งร่องรอยเอาไว้อาจจะทิ้งร่องรอยความเจ็บปวดแล้วก็ความทรงจำที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ในเรื่องของความสัมพันธ์มันมีแต่ความเสียใจแต่ว่าวันนี้คุณสามารถยืนได้ด้วยตัวเองอาจจะเป็นเพราะว่าคุณกำลังมีความสุขกับชีวิตที่มีแต่สีสันนะมีแต่ความ entertain กว่าคุณจะ move on ได้อะคุณก็ใช้เวลานานเหมือนกันนะคะ กับการจมปักเรื่องราวเก่าๆนะคะที่ทำให้คุณเจ็บปวดแต่วันนี้เรายิ้มได้เรามีความสุข อย่างเต็มที่นะคะแล้วคุณไม่ต้องการกลับไปอยู่ในความสัมพันธ์เดิมๆที่วนไปเวียนมานะมันอาจจะไม่มีโอกาสอีกครั้งแล้วสำหรับคนเก่าคนเดิมนะคะเพราะว่าตอนนี้เหมือนกับธาตุดินคุณเจอความสัมพันธ์ที่ดีกว่านะอาจจะเป็นความสัมพันธ์ใหม่ๆซึ่งคุณก็อาจจะยังไม่รู้หรอกนะคะว่าเขาจะเป็นคนที่ใช่จริงๆไหมแต่การเริ่มต้นใหม่มันทำให้จิตใจเรา มีสุขภาพที่ดีขึ้นนะคะในทางด้านความรู้สึกแล้วก็จิตวิญญาณนะ คนเก่านะคะก็เหมือนกับพยายามที่จะเข้ามารีเช็คคุณทุกช่องทางนะ ว่าคุณเป็นยังไงบ้างนะคะเขาก็ได้รับข่าวสารเกี่ยวกับคุณ ว่าตอนนี้คุณมีวิถีชีวิตเป็นยังไง เขาเห็นคุณสนุกมีความสุข enjoy แล้วมันทำให้เขาว่าอยากจะรู้ว่าคุณลืมเขาได้แล้วจริงๆหรอ คุณ move on จากเขาได้แล้วจริงๆหรอ เขาอาจจะมาส่องคุณตามโซเชียลนะคะ และโซเชียลของคุณคุณก็ลงอะไรที่มัน happy มีความสุขเผลอๆนะคะ คุณอาจจะลงรูปเซลฟี่ในการเดท ที่ทำให้คุณรู้สึกว่า มันมีความสุขในสิ่งที่เราเป็นอยู่นะปัจจุบันแล้วเราอยากจะลงและการลงโซเชียลของเรามันไม่ได้แปลว่าเราอยากให้คนเก่ารู้สึกหึงหวงนะคะมันอาจจะเป็นผลพลอยได้ที่เขารู้สึกหึงหวงคุณเองแต่คุณน่ะไม่ได้ลงเพื่อที่จะให้เขากลับมาสนใจเรานะคะเราลงเพื่อตัวเราเองเราลงเพื่อประกาศให้ทุกคนรู้ว่าฉันมีแฟนใหม่แล้วฉันมีคนคบใหม่แล้ว แต่เขาคนเดิมนะคะอาจจะเข้ามาเห็นด้วยความบังเอิญหรือว่าเจตนาจงใจที่จะเข้ามาส่องก็ไม่รู้เขาอาจจะกำลังเจ็บปวดหัวใจแล้วก็เพิ่งจะเข้าใจว่าการเห็นคุณค่าในตัวคุณนั้นมันรู้สึกยังไงบรรดาแฟนเก่าเนี่ยคือไม่เข้าใจเวลาที่ชีวิตเรา happy มีความสุขหรือเรามีแฟนใหม่ไปแล้วกำลังเปิดใจคบหาดูใจกับใครเนี่ยทำไมถึงจะต้อง เริ่มมีอาการหึงหวงหรือเริ่มจะมีอาการเห็นคุณค่าในตัวเราแต่ก่อนหน้านั้นช่วงเวลาที่เราไม่สามารถ move on ไปจากเขาได้ช่วงเวลาที่เราพยายามตามตื้อตามง้อทำไมช่วงนั้นเขาถึงไม่เห็นคุณค่าในตัวเราทำไมถึงปล่อยเบอร์ความสัมพันธ์ไปจนกระทั่งคุณสามารถ move on ได้ถามหน่อยว่าใครอยากจะกลับไปไม่มีทางนะคะ มาดู9ถ้วยนะคะดูสิความยิ้มได้ของคนธาตุดิน คนเก่าก็อะไรก็ไม่รู้อะ9ถ้วยคืออะไร ชีวิตที่เบิกบาน <laughs> Hangman Hangman นะคะ ถ้ามองในเรื่องของความผูกพันกับคนเดิมเนาะถามว่าเยื่อใยมันมีไหมสำหรับคุณมันมีนะ แต่ไม่สามารถกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้แล้ว ความรู้สึกความทรงจำ มันมีปะปนขะเขากันไปเนาะไม่ว่าจะเป็นความสุขความเสียใจอะไรที่ คุณเคยมีเรื่องราวความสัมพันธ์กับเขาตรงนั้นคุณไม่เคยลืมนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งความสุขแล้วก็ความทุกข์แต่ถามว่าคุณจะสามารถกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้ไหมสำหรับตัวธาตุดินแล้วว่าคุณกลับไปอยู่ในจุดเดิมไม่ได้แล้วนะปัจจุบันเนี้ย คุณเลือกในสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขไปแล้วแล้วคุณค้นพบ สิ่งที่เป็นตัวเราจริงๆเจอมันก็เลยทำให้เราไม่ได้ยึดติดกับเรื่องราวในอดีตนะคะแต่อาจจะมีสับสนบ้างอะไรบ้างนะคะมันก็เป็นธรรมดาเนาะของคนที่แบบเพิ่งจะ move on ได้นะคะ แต่ถ้าจะให้เอาเขากลับมาเนี่ย ธาตุดินคุณคิดหนักเหมือนกันนะ และอีกอย่างหนึ่งเขาก็ตามตื้อธาตุดินไม่เลิกด้วยนะคะ คุณอาจจะมีความรู้สึกสงสารเขาเป็นในๆนะคะแต่มันไม่ใช่เป็นความรู้สึกที่กลับไปรักมากมายหรือขนาดที่จะไม่มีเขาชีวิตนี้เราอยู่ไม่ได้มันไม่ถึงขนาดนั้นแล้วอะเพราะว่าเหมือนกับวันนี้คุณสามารถรู้จุดยืนของตัวเองแล้วแล้วสามารถยืนได้ด้วยตัวเองแล้วว่าเราจะเดินหน้าต่อกับชีวิตยังไงถ้าหากเราไม่มีเขาอะค่ะ ทำไมตอนที่เราอยู่ไม่ได้อะเขาทำไมถึงไม่กลับมา อันนี้มันเป็นคำถามที่คุณเองก็อยากจะรู้เหมือนกันนะทำไมในช่วงเวลาที่มันทันน่ะทำไมเขาถึงไม่รั้งคุณไว้ทำไมเขาถึงทำเหมือนไม่แคร์คุณ แต่เวลาที่คุณอยู่ได้อะคุณไม่ต้องการเขาแล้วอะทำไมเขาถึงจะต้องแบบต้องแสดงออกความแคร์อะไรกับคุณมากเบอร์นั้นน่ะ คุณก็ไม่เข้าใจในมุมนี้ของเขาเหมือนกันนะ มาดูสิคะคุณคิดยังไง คุณต้องการเริ่มต้นใหม่ในวิถีชีวิตที่มันมั่นคง คุณอาจจะไม่ได้โฟกัสในเรื่องของความรัก ถึงแม้ว่าปัจจุบันนี้จะมีเข้ามาก็ตาม แต่คุณอาจจะมองไปในเรื่องของการเงินการงานความมั่นคงเป็นหลักนะคะ แต่คุณก็ยังเปิดโอกาสให้กับความสัมพันธ์ใหม่ๆเข้ามานะ ที่เราอาจจะ ดูใจกันไปก่อน แต่ก็ยังไม่ถึงขนาดแบบจะมองไปไกลในอนาคตว่า เราจะต้องเป็นอะไรกัน เพราะว่าคนใหม่ที่เข้ามาเหมือนกับธาตุดินคุณก็ยังไม่ได้มีความไว้ใจเขาเหมือนกันนะคะ ฉะนั้นนะคุณถือคุณค่าในตัวเองเป็นหลักนะ คุณจะถือในสิ่งที่คุณได้ประโยชน์เป็นหลักนะ คุณอาจจะไม่ได้ใช้ความรู้สึกในการนำทาง เพื่อเป็นการเลือกในเรื่องของความสัมพันธ์ คุณอาจจะใช้ในเรื่องของความคิดด้วยนะ เวลาที่คุณจะเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่กับใคร คุณจะใช้เวลาแล้วก็การกระทำนะคะ ในการศึกษาดูใจ ในตัวคนคนหนึ่ง แต่สำหรับคนเก่าๆเหมือนคุณรู้ สิ้นเห็นชาติในนิสัยของเขาแล้วนะคะ แล้วคุณอาจจะคิดว่าการให้เขาปรับปรุงตัวมันดูยากไปไหมอะเหมือนคุณเองก็เปิดโอกาสให้เขาปรับปรุงตัวหลายครั้ง แล้วเขาก็ไม่เห็นจะปรับปรุงตัวได้สักครั้งเลย แล้วคุณจะต้องทำยังไง นอกจากคุณจะต้อง move on นะคะ แล้วก็ ใช้เวลาทำใจเพื่อที่จะออกมาจากจุดนั้น กว่าจะเป็น ธาตุดินได้ทุกวันนี้ไม่ง่ายนะคะ ก็ไม่รู้นะว่า คนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเนี่ยจะเป็นเนื้อคู่คุณไหมนะคะ หรือบางคนอาจจะยังไม่มีความสัมพันธ์ใหม่อะไรก็ได้นะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เข้ามาได้เรื่อยๆ แล้วคุณก็เปิดโอกาสคุยไปเรื่อยๆ หลายๆคนอย่างเงี้ย แต่เราก็ไม่ได้มีจุดโฟกัสจริงๆอะกับความสัมพันธ์เก่าหรือใหม่อะค่ะ เรามาดูลักษณะเนื้อคู่ ลักษณะเนื้อคู่ของคนธาตุดิน ลักษณะเนื้อคู่นะคะ 5ไม้เท้าเข้ามา เนื้อคู่ธาตุดินน่ะเหรอ เนื้อคู่ธาตุดิน คือทางเลือกที่มีตอนนี้ก็ยังไม่เห็นนะว่าใครจะเป็นคู่ธาตุดินเนี่ย แต่กวางมีความรู้สึกว่าคุณอาจจะต้องเดินทางไกล อาจจะต้องเปลี่ยนมุมมองวิถีชีวิตของตัวเอง อาจจะต้องเปลี่ยนสังคม เปลี่ยนแพทเทิร์นในการดำเนินชีวิต แล้วคุณอาจจะเจอใครสักคนที่คุณรู้สึกว่าใช่อ่ะ แล้วคุณรู้สึกว่าเขาคนนี้คือคู่ของคุณที่มีเคมีเข้ากันได้ เขาอาจจะเป็นนักเดินทางก็ได้นะ The Fool คนที่เดินทางอยู่ตลอดเวลา นักเดินทางไกลอะไรอย่างนี้หรือเปล่า นักท่องเที่ยว ชาวต่างชาติที่ท่องยุทธภพอะ คนที่ไม่ชอบอยู่กับที่ แล้วน่าจะเป็นคนที่มีฐานะ เป็นสายเปย์ด้วยนะ ใช้เงินหนักมาก ใช้เงินแบบไม่ต้องคิดอะไรมากอะค่ะ ลักษณะเนื้อคู่ธาตุดิน มีไพ่5เหรียญเข้ามา เขาจะเป็นคนในลักษณะไหนเหรอ เขาค่อนข้างที่จะ ใช้ชีวิตอย่างอิสระนะ คนคนนี้คุณอาจจะเจอเขาตามงานปาร์ตี้ก็ได้นะ สถานที่บันเทิงการชนแก้วอะหรือว่าคุณไปนั่งคาเฟ่ที่ไหนสักที่หนึ่งแล้วคุณแบบว่าไม่ได้จงใจจะไปหาเนื้อคู่หรอกก็แค่แบบไปชิลไป enjoy ไปอะไรของคุณเรื่อยๆอะนะธาตุดินแล้วบังเอิญคุณอาจจะ มีใครสักคนในชีวิตเดินเข้ามาขอช่องทางการติดต่อของคุณก็ได้ เนี่ยเหมือนเขาจะติดตามคุณน่ะเนี่ยเหมือนเขารู้สึกปิ๊งคุณในทันทีหรือชอบคุณในทันทีแล้วมีการติดตามนะคะติดตามคุณแล้วมีการเข้ามาขอเบอร์คุณนะคะขอช่องทางการติดต่อสื่อสารแบบว่าถ้าอยากจีบคุณเขาจะต้องทำยังไงอ่ะนี้ธาตุดินก็จะไปหาคาเฟ่นั่งนะหรือไปสถานที่ใดสักที่ที่มีการ drink การดื่มนะนั่นแหละคุณจะเจอเขาจากที่นั่นหรืออาจจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอะไรที่แบบชาวต่างชาติเยอะๆหรือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวเลยอะค่ะแล้วคุณบังเอิญไปเจอเขาแบบที่ต้องไม่ตั้งใจไปตามหาด้วยนะ คือคุณต้องคิดเลิกคิดเรื่องเนื้อคู่ไปเลยคือเลิกคิดไปเลยไม่ต้องไปคิดนะคะเดี๋ยวถ้าเข้ามาเดี๋ยวเข้ามาเองเดี๋ยวถ้าคุณยิ่งไปคิดไปนั่งที่คาเฟ่แล้วคุณมองซ้ายมองขวาเอ๊ะเมื่อไหร่เนื้อคู่เราจะมาแบบหมอกวางพูดไว้ถ้าเรานั่งตรงนี้แล้วเดี๋ยวเขาจะเดินเข้ามาไม่ใช่แบบนั้นนะคือมันจะต้องเป็นการที่คุณไม่ได้ตั้งใจอะไม่ได้ตั้งใจที่จะไปตามหาเนื้อคู่คุณจะต้องมีจุดยืนจุดประสงค์ในตัวเองว่าเราไปที่นั่นเพราะเราแค่ไป entertain ไป joy ไป drink นะคะไม่ใช่ไปตามหาเนื้อคู่ มาดูซิว่าตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างคะเนื้อคู่ธาตุดินตอนนี้เป็นยังไงบ้างเขาเป็นยังไงบ้างตอนนี้เนื้อคู่ธาตุดินเป็นยังไงบ้าง เขามีความสุขกับตัวเองเนาะแล้วก็เป็นคนที่เปิดโลกทัศน์อะเปิดโลกกว้างอะค่ะเป็นคนจริงจังเป็นคนตรง มีพลังปกป้องสูงเป็นคนที่แข็งแรงแข็งแกร่งนะคะ มีจุดยืนในตัวเองนะคนคนนี้ ตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างคะ เป็นคนที่มีเป้าหมายในชีวิตมากๆอะ มีความอิสระในตัวเองแล้วก็เป็นคนจิตใจดีด้วยนะถึงแม้เขาจะเป็นคนตรงๆลักษณะภายนอกอาจจะ ออกแนวบู๊ๆหน่อยนะคะกวางมองว่าอาจจะเป็นคนที่ชอบเที่ยวนักท่องเที่ยวอะไรเงี้ยชอบปีนเขาชอบอะไรที่มันผาดโผนน่ะแต่คือลึกๆในจิตวิญญาณของเขาอะเขาดูเป็นคนที่ใจดีมากอะคือภายนอกกับภายในมันอาจจะไม่ตรงกันน่ะ เหมือนกับเขาอาจจะเป็นสายคิตตี้ในทางด้านจิตวิญญาณนะคะจิตวิญญาณเขาจะแบบออกแนวคิตตี้คิคุอาโนเนะแต่ว่าภายนอกของเขาอะมันอาจจะแบบไม่ตรงปกกับจิตวิญญาณที่เขามีอะนะคะ ตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างหรอ10ดาบเข้ามา ก็มองว่าครั้งหนึ่งในชีวิตเขาน่าจะเคยอกหักกับความรักอะค่ะ เขาน่าจะเคยเป็นคนที่ เหมือนกับคาดหวังในความสัมพันธ์ กับความรักแบบจริงจังอะนะ เขาน่าจะมีรอยแผลเก่าๆในเรื่องของความรักมาเนี่ยเพราะมันขึ้นแบบเป็นไพ่เก่าๆนะคะ แล้วเขาอาจจะ เริ่มต้นชีวิตด้วยการเดินทางด้วยการทำอะไรสักอย่างในแบบที่เขาไม่เคยทำเขาอาจจะเดินทางไกลมาจากที่ที่หนึ่งนะคะเพื่อให้ลืมความทรงจำที่มันแย่ๆค่ะมันเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่เขาฉีกกรอบการใช้ชีวิตเดิมๆนะคะแล้วเขาก็เหมือนกับมีเป้าหมายในชีวิตอาจจะอยากท่องเที่ยวหรืออะไรและอาจจะได้มีโอกาสเข้ามาเจอกับคนธาตุดินนะคะมันทำให้เขารู้สึกว่ามันเป็นการเริ่มต้นในฟีลที่ดีนะคะแล้วการเริ่มต้นใหม่ในชีวิตของเขาอะการที่เขาเดินจากมาจากความเจ็บปวดตรงนั้นน่ะอาจจะนำมาเป็นสะพานเพื่อให้เขาได้พบได้เจอคุณค่ะธาตุดินสถานะของเขาตอนนี้ก็คือน่าจะเพิ่งอกหักมานะดูจากไพ่อะค่ะ มาดูซิและสถานะเขาตอนนี้เป็นยังไงสถานะชีวิตตอนนี้ก็คือ เห็นปะเป็นไพ่เดินทางเป็นนักเดินทางสถานะตอนนี้ก็คือมีความสุขกับชีวิตในแบบที่เขาตามหามานาน สถานะชีวิตตอนนี้ สถานะชีวิตตอนนี้เขาเป็นคนที่ตามหารักแท้หรือเปล่าเหมือนเขาเดินทางไปตามจิตวิญญาณในแบบที่เขาอยากไปอ่ะ เขาอาจจะมีเป้าหมายนะคะในเรื่องของการเดินทางเพื่อลืมใครบางคนนะคะเหมือนอยากจะลืมใครบางคนน่ะที่เขาเพิ่งอกหักมาได้ไม่นานนะคะแล้วเขาก็อยากจะมีความสุข ในชีวิตการเริ่มต้นใหม่ถามว่าเขาต้องการความรักไหมต้องการนะเขาต้องการตามหารักแท้นะคนคนนี้ เขาก็เลือกวิธีการที่จะเดินทางโดยการที่เขาไม่จำเจอยู่กับชีวิตเดิมๆมาธาตุดิน สี่ถ้วยเขาเจอคนมากมายนะ ชีวิตเดินทางของเขาอะเนี่ยเหมือนเขาเจอผู้คนมากมายนะคะเจอคนที่เข้ามาในชีวิต มาเป็นความสัมพันธ์นะคะแต่มันก็เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้ตอบโจทย์นะคะแล้วก็ไม่ได้ตรงใจอะไรกับเขาจนกว่าเขาจะได้เจอคุณละมั้งธาตุดินและตอนนี้คุณกับเขาก็ไม่แน่ใจนะว่าคุณกับเขาเจอกันไหมเอาเป็นว่าเขาจะเป็นลักษณะนี้ถ้าเขาเป็นลักษณะนี้และถ้าคุณมีคนใหม่เข้ามาที่เพิ่งคบเพิ่งดูใจกันอาจจะยังไม่จำเป็นต้องคบกันเป็นแฟนนะอาจจะเป็นสถานะที่ไม่ชัดเจนก็ได้ถ้ามีเขาตรงตามนี้เขาคงไม่แน่คนนั้นน่ะที่คุณเพิ่งพบเจออาจจะเป็นเนื้อคู่ของคุณก็ได้นะคะมาดูสัญญาณที่บ่งบอกว่าเรากำลังจะเจอเนื้อคู่มาดูซิสัญญาณอะไรที่ บ่งบอกว่าธาตุดินคุณกำลังจะเจอเนื้อคู่ค่ะ สัญญาณอะไร เด็กดาบ Empress ใจเต้นเร็วอะเราจะรู้สึกดีกับคนคนหนึ่งในแบบที่เราไม่เคยเป็นมาก่อนนะธาตุดินคุณเป็นคนใจแข็งนะคะคุณรักคนยากมากธาตุดิน แต่ถ้าคุณอยู่ใกล้ใครแล้วคุณรู้สึกว่าคนนี้มีพลังงานดีหรือคุณสามารถยิ้มได้คุณสามารถจอยได้หรือคุณอยากจะคุยกับเขานานๆไม่อยากห่างหายกันไปอยากจะแช่เวลาอยากจะหยุดเวลาไว้กับเขาอะนั่นแหละค่ะนั่นคือสัญญาณว่าคนคนนี้อาจจะเป็นคู่ของคุณนะคะ มาดูซิจะมีสัญญาณอะไรอีกคะ7ดาบโอ้ยเป็นสัญญาณแอบชอบแน่เลยอะ เป็นสัญญาณแอบชอบที่มันจะบ่งบอกความรู้สึกเราอย่างชัดเจนแล้วธาตุดินคุณไม่จำเป็นต้องสับสนอะไรเลยคุณต้องเข้าใจความเป็นตัวเองว่าฉันเป็นคนรักคนยากแล้ว ไม่มีใครสามารถเข้ามาแล้วทำให้เราหัวใจเต้นแรงได้อะ ต่อให้คุณเจอคนที่ทำให้รู้สึกดีแต่การอยู่ใกล้ใครที่ทำให้เรารู้สึกดีมันไม่จำเป็นต้องหัวใจเต้นแรงขนาดนั้นอะมันอาจจะแค่ผ่อนคลายแล้วก็รู้สึกดีแต่มันจะแปลกตรงที่จุดเด่นก็คือคนคนนึงเข้ามาแล้วทำให้หัวใจเราเต้นแรงอะ ทำให้เรายิ้มอะอยากแบบที่เรารู้สึกว่าคนคนนี้มีเสน่ห์มีเวทมนต์อะไรที่เราอยากจะอยู่ใกล้เขาอะค่ะรูปแบบความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาถ้าได้เจอกันจะเป็นยังไง ถ้าคุณกับเขาได้เจอกันรูปแบบความสัมพันธ์ของคุณกับเขา รูปแบบความสัมพันธ์นะคะ8ดาบ1ถ้วยโอ้โหธาตุดิน ทำอะไรไม่ถูกจ้า คุณจะทำอะไรไม่ถูกเลยนะคะ คุณจะไม่อยากมีทางเลือกอื่นเลยธาตุดินคุณอยากจะโฟกัสที่เขาคนเดียว แล้วเขาก็รู้สึกดีกับคุณด้วยนะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เพิ่งรู้จักกันนะคะไม่ได้รู้จักกันมาอย่างยาวนานแต่คุณจะรู้สึกกับคนนี้ได้เร็วราวกับว่าเราคบกันมานานแล้วอะหรือเรามีความผูกพันลึกซึ้งอะไรบางอย่างนะคะที่ทำให้เรา รู้สึกว่าเราอยากคบกับเขาอะแต่รู้แหละว่าอาจจะยังใช้เวลาไม่นานแต่คือความรู้สึกมันจะนำไปก่อนทั้งๆที่คุณเป็นคนที่ ใช้ความคิดในการวิเคราะห์ในการเลือกคบคนนะแต่คือความรู้สึกของเรามันจะไปก่อนน่ะอาจจะเป็นสัญญาณหนึ่งนะคะที่บ่งบอกให้เรารู้ว่าคนนี้อาจจะเป็นคู่ของเรา มันเหมือนกับคุยอะไรกันเราก็เป็นทีมเดียวกันอะจะคุยอะไรกันแบบมันไม่มีความขัดแย้งกันเลยอะคือความคิดเห็นมุมมองทัศนคติเหมือนกับมันไปกันได้หมดเลยอะค่ะเหมือนกับเราเจอคนที่ใช่ในทันทีในแบบที่เราอาจจะไม่จำเป็นต้องใช้เวลาอะไรมองมากมายขนาดนั้นก็ได้ค่ะทั้งๆที่ตัวธาตุดินนะคุณเป็นคนที่ใช้เวลาในการมองคนมากๆนะแต่มันจะมีคนหนึ่งที่พิเศษกว่าใครๆอะที่คุณอยากจะยกความพิเศษให้เขาไปเลยคืออยากจะรู้จักเขามากกว่านี้อยากจะมี ความลึกซึ้งทางด้านจิตวิญญาณของกันและกันได้มากกว่านี้และเราอะเหมือนกับไม่อยากจะมีตัวเลือกไม่อยากจะมีทางอื่นแล้วอยากจะโฟกัสและจริงจังศึกษาดูใจเขาแบบจริงๆเลยอะค่ะเนี่ยสัญญาณเนื้อคู่คือคนที่เป็นคู่กันอะมันจะไม่มีทางปล่อยกันไป มันจะมีความรู้สึกอะไรที่เชื่อมโยงกันแล้วมันจะมีความพิเศษอยู่เป็นในๆอะที่เป็นสัญญาณบอกให้เรารู้ว่าเราเจอแล้วนะเนื้อคู่ของเรานะคะมาดูราศีที่เกี่ยวข้องกันนะ กวางเห็นเป็นชาวกุมนะคะ เห็นเป็นชาวตุล เห็นเป็นชาวกัน นอกนั้นนะคะจะเป็นราศีเป็นธาตุอะไรก็ได้นะคะขอบคุณมากๆนะคะเพื่อนๆทุกๆคนที่ติดตามกันมาตลอดไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่ใน EP ถัดไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย